สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในรายการ KLPPKS ร่วมกับ กัน เดอะอะไรนะ รายการอะไรนะ
The กันซ่าแคทเกมฮะ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็หาเกมเล่นมามากมายครับ ไป cast ทั้ง X Shot กับรายการ กันซ่า cast เกมนะครับ เดี๋ยวพอElseword Open Beta พวกเราจะไป เล่นนะฮะ ซึ่ง Open มันพอดไปวันนี้ 16/10/255 นะฮะแต่ก็จะเอา Open Beta ใหม่นะครับ อ้าว โอเค พวกเราจะมาล่าท้าผีเรื่อง Hero By ต่อภาค 2 นะครับ วันนี้ถ่ายวันที่ 16/10/2555 นะฮะปลด
เอ้ยผมลืมปลด GM ฮะ
GM ยังครับ โอเคปลดแล้วครับ โอเค Herobrine จง
เดี๋ยวเพิ่งเสียฮะแล้วคุณยังไม่ได้ตั้งแท่นบูชามันจะมาไงฮะ
คุณบูชาสิครับ เดี๋ยวผมจะท่องคาถา พอผมท่องเสร็จคุณบูชานะฮะ
โอตะโมตะแปะตะแปะนมโต
ยังครับ กัมปราอีปุย
อันนึง ช่วยเตรียมของกันหน่อยดิฮะ
อะอะไรวะ
บล็อกทอง อ้าวมัน enchant cannot be this item stack อะไรอะ
ช่างมันฮะ
ทำไมผมใช้ too many เสกขึ้นมาไม่ได้ฮะ
ก็มันกันไงฮะ กันพวกเกียนใช้ too many sec โอเค
อ้าวแล้วเป็น GM ทำไมเสกไม่ได้ฮะ
อ้าว ก็บอกแล้วไงฮะ มันกันเกียนฮะ ก็คือผมทำผิดพลาดเอง
ถ้าผมทำไงฮะ
เสกมาเลย พอผมพูดอากำปราอีปุยอีกำดองเค็ม
ไม่เอาฮะเดี๋ยวผมไม่นี่ก่อนนะ
พี่เรียก
เตรียม
ฮีโร่บายออกมาเลยนะ เฮ้ย
เดี๋ยวผมเตรียม
ทำอะไร
ที่จุดมาด้วยนะฮะ เตรียมของให้เรียบร้อยแล้วเตรียมลุยนะ คุณทำอะไรฮะทอเหรอฮะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เฮ้ย ไม่ใช่ผมนะดู ไม่ทุบตรงกลางออกอะเอาทำไมคุณ GM อยู่ใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
ไม่งั้นคุณไม่ตีแรงขนาดนี้หรอก
ใช่ เดี๋ยวผมจะเตรียมจุดไฟนะฮะคุณท่องคาถาเอาแล้วกันนะ
รีบรอรักแล้วลุงไม่ใช่ อันนั้นของพี่ชาลีฟครับ งั้น
เดี๋ยวผมปลด GM แป๊บนะ
เราจะคิดคาถาตัวเองนะฮะ คาถาอะไรดีครับ Expelliarmus เอาไหม ดูไอ้นี่ ตรอกได้ออกบินเข้าไปแล้วนะฮะ
เวลาเราจะใส่ฮีโร่บายมามันต้องเวทสักแป๊บหนึ่งนะเนื่องจากฮีโร่บายเขาก็มีเวลาของเขาเหมือนกันนะฮะ
ฮะ โอเคปลด GM กันทั้งคู่แล้วฮะ
เอาละหนึ่งสองสามเตรียมตัวรับมือ มาแล้วฮะเรียบร้อยฮะช่วยด้วยฮะช่วยด้วย
มาแล้วโย้ยสู้มัน
เฮลมี เฮ้ยคุณสั่งให้มันตีผมคนเดียวไหมเนี่ย
โอ้ยอย่าโยนพิษใส่ผมเลย
No.
พับ GM โอเคมันตายแล้วครับ Where is God now เดี๋ยวนะ คุณเสกขึ้นมาหรืออะไรครับ
อะไรฮะ
คุณเสกหรือมันมาเองครับ
ไม่รู้ว่าผมทำอย่างนั้นแล้วมันก็โผล่มาเลยฮะ
ไม่จริงอ่ะผมจุดไม่เห็นเกิดอะไรเลย
ไม่รู้ฮะเดี๋ยวผมแป๊บนึงเดี๋ยวผมแชร์สกรีนให้ดูเลยฮะ
ไม่เกรงใจเดี๋ยวนะ พี่อยู่ไหนอ่ะ
ผมจริงๆผมไม่ได้โม้นะผมไม่ได้โม้จริงๆ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เขตแล้วฝนมันตกได้ไงอ่ะ ฮะ ฝนตกได้ไง
อ๋อเฮ้ยฝนหยุดแล้ว
มันต้องเป็นหิมะตกไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมกด GM แบบ คุณกระลองฮะเต็มตัวพร้อมฮะ
เอาไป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 ไป ครับเจียม พอไหม เดี๋ยวผมจุดเอง
เดี๋ยวผมจุดท็อตนะ
เดี๋ยวกินก่อน
คุณไม่แซงนะขอร้องฮะ อ้าวไม่ได้แล้วเหรอไอ้นี่มันคงใช้พลังงานจนสูบอันนี้ไปหมดนะฮะ เราต้องทำแท่นบูชาใหม่นะ
ทุบอันเก่าด้วยสิ ทับเจียม
เอานะคุณเตรียมพร้อมนะคุณกระลองฮะ
ครับพร้อมครับ ไหนวะ พวกเราจะไปรอกันอยู่ข้างบนนะครับ
ต้องมีคนหนึ่งไอ้นี่แม่เหรอฮะ
คุณนั่นแหละ
ที่ต้อง
คุณนั่นแหละ
คุณนะเป็นคนถ่ายคุณต้องลงไปผมกลัวฮะ
<laughs> อะไรวะ
คุณเป็นคนถ่ายคุณต้องพิมพ์ทับ
โอเค
GM ฮะ ฮิโรบายมาแล้ว
เชี่ย เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย มันวิ่งเร็วจังวะ
ช่วยผมช่วย ผมช่วยตีฮะ
ตีโคย
คุณฮิโรบายฮะเดี๋ยวผมช่วยตีฮะ เอาตีมั่ว ซ่อมก่อน
เฮ้ยใช้สโตนปิดด้วย
ครับ
ปิดรูให้หมดเลย ฮีโร่บายอ่ะ มาเฮ้ยพูดคำหยาบครั้งแรกนะเนี่ย
ยิงอ้าวยิงไปว้าว
โอ้ ยิงเฟลมาก
เออ
มันตายยากจังวะ
เออ
แอปเปิลทองแอปเปิลทอง
เออ เออ
วู้
ทำไมเคซี่ดาเล็กไม่ตายอะ
Where is you got now แปลว่าอะไรครับ
เอาละครับต่อมาผมว่าไอ ฮิโรบายมันคงจะ ไอ้นี่แน่นอนฮะ
อะไร คุณสู้มั่ง
ผมเป็นคนไม่สู้คนฮะ
ผมก็ไม่สู้คน
ผมกลัวฮิโรบายมันชอบแกล้งผมฮะมันบางครั้งฮะ อยู่ดีๆก็ไอเนี้ย ขุดพื้นผมไปอะ
เฮ้ย ลองทำให้มันวาง redstone touch ได้ไหมครับ
อุ้ยเฮ้ยอะไรวะ อุ้ย นี่มันรูอะไร เอ้า
เฮ้ยฮีโร่บาย
เฮ้ยด้านหลังผมมีรู คุณกระล็อกครับมาดูเรื่อง
เฮ้ยรู้ใครอุดวะ
กระล็อกอยู่ไหนฮะเนี่ยมาดูเลยฮะผมโดนฮีโร่บายเล่นแล้ว
ฮะเหรอ เฮ้ยรู้
เนี่ย
อ้าวเฮ้ยมันอุดเอง
เดี๋ยวผมจะ ท็อปแยกมันอีกครั้งนะฮะ แล้วผมจะยืนตรงบล็อก stone นะ
เฮ้ย
อุ้ย
ทำได้ไงอ่ะ ปกติมันต้องเสกไหมเหรอ
คุณกระล็อกฮะคุณส่งคลิปมาให้ผมดูด่วนเลยฮะ ผมต้องวิจัยเรื่องนี้ฮะ
เอาไปเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยเอ้ยแอปเปิลทองตก
ผมโยนเองอะ
เฮ้ยช่วยหน่อยดิครับ
I will always prevail แปลว่าอะไรวะ The Lost Gamer Hero Die
Never drop my power ไม่สามารถชนะพลังของฉันได้หรอก
แสดงว่าถ้าแพ้จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เฮ้ยทำไมครึ่งหนึ่งมันฝนตกครึ่งหนึ่งมันไอ้นี่วะ
เอาใหม่นะ
ดาวฟอล
คุณอย่าพิมพ์อะไรนะผมขอร้อง
ผมทักก็ดาวฟอลครับ เฮ้ยทำไมไม่หายวะ เดี๋ยวทำเดย์แป๊บ
ไม่ใช่มากกว่า
ฮะอะไร เวลาเรียกฮีโร่บายเป็นงี้เหรอ I am you God แปลว่าอะไรอ่ะ ท่านผู้ชมดู
อ๋อได้แล้ววิธีการเสกของ
เอาแล้วเสกยังไงอะ
ทับกีฟไง
อ๋อไม่ใช่ I ก็ได้ต้องเขียน I แล้วตามด้วยของที่ต้องการ I boat มันจะเข้าตัวเลย64อัน
ของผมก็เข้าตัวเลย
หรอคุณเสกไม้ใช่ปะ
เออ เออ
นี่มันกระเด็นอยู่ข้างหน้า
มันไม่กระเด็นออกไปนะเมื่อกี้ผมโยน
เอาเหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวผมเสกให้ดูอีกรอบ
ผมทำ
ตอนนี้เห็นไหมผมถือไม้อยู่
I compass นี่ดูนะ นี่ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
เอาไปไหนแล้ว
ดูนะคุณผม คุณอยู่ไหน อีกด้านหนึ่ง ดูนะวับ เฮ้ยผมอยู่นี่ อยู่นี่ครับอยู่นู่นอยู่นู่นครับ เอา อันนี้ทะลุสิ่งของได้กดคลิกขวา ไปที่ไหนก็กดคลิกซ้าย พอได้แล้ว เดี๋ยวปลด OP เลย เฮ้ยเรียกฮีโร่ อยู่ไหนอะ เร็วเร็ว เตรียมท่องคาถายัง เดี๋ยวผมจะจุดนะ
ตาคุณมั้งฮะ
5 4 3 2 1ไม่เห็นเกิดอะไรเลย
คุณลืมใส่คอมเมนต์หรือเปล่าฮะผมว่านะ
คุณใส่เองสิ ใส่ยังไงอะ แล้วตามด้วย เอาเป็น attack attack K C Direct คุณช่วยผมด้วยนะ
ถ้าใครเป็น GM ไม่สามารถทำได้ฮะมันจะไม่ออกมา
รู้ อุ้ยผิดเลย
ให้ตังค์ให้มันตีผมก็ได้ฮะ
ช่วยผมหน่อย ว้า
เอาแล้วก็มันจะมาช่วยเชียร์คุณเคซี่ได้กันนะ เอาแล้วก็เอา
แอปเปิลทองแอปเปิลทอง
เฮ้ยทำไมฮีโร่บาร์มันต้องไปไล่ตีจากด้านหลังวะ คือมันต้องหันหลังให้คุณนะมันแล้วมันตีฮะผมไม่เข้าใจนะมันเป็นเบสหรือว่าไง
มันเป็นอาเบะ เป็นอาเบะมันแทงข้างหลัง
โอ้โอ้โอ้ อ่ะแล้วผมโดนลูกหลงได้ไงวะ
คุณ GM อยู่ปะล่ะเฮ้ยมันหายไปไหนเอา เยส มาแล้ว
มาเดี๋ยวตาผมมั่ง คุณเอามันออกมาเลย เดี๋ยวผมสู้มันให้ดู
ครับ GM มาได้ โอเค
โอ้ yeah bitch เฮ้ยตีได้ไงวะ โอ้ yeah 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 กดมั่วกดมั่วเอ้ย
อยู่ไหนอะน่ะ
ไอฮีโร่ไบอยู่ในน้ำไม่ได้หรอครับ
หรอ
หรอ
คุณอยู่ไหนอะน่ะ
ไม่ใช่ อยู่ไหนก็ไม่รู้ฮะ
ผมเจอแล้ว กันโอ้ยไปถึงน่ะ อ้าวคุณแพ้เหรอ
ฮะ
คุณชนะเหรอ
ผมไม่ได้แพ้นะ ไม่รู้ว่าผมแพ้หรือผมชนะ ผมไม่รู้ว่าผมวิ่งหนีมันมาเรื่อย
เฮ้ย เจอแล้ว
โอ้ shit โอ้ shit
กำลังบินไปหา เฮ้ยใครอ้าว มันเขียนว่าอะไรอ่ะ
I am your God ฉันคือพระเจ้าของคุณ
อ้าว แล้วไอ้เนเวอร์นั่นน่ะ
ไหน
เนี่ยไอ้เนเวอร์ดูบลัด my power
อุ้ยอุ้ย shit
อ้าวแล้วเนี่ย ฉัน
ฉันคือพระเจ้าของคุณ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ เฮ้ยฮีโร่บายตุยหลังอ่ะ
เอ้ย
อ้าวเฮ้ยหาย
ไปตาม
อ้าวเฮ้ยทำไมไปอยู่ฝั่งนู้นกันวะไปพร้อมกันเลยวะ เฮ้ยหาย อยู่ไหนกันนะ
อยู่ไหนไม่รู้ฮะเฮ้ยฮีโร่บายตามอีกแล้วเนอ
TP
อย่าตามกูเลยอ้า
CT มาแล้วเฮ้ยมาอยู่บนบ้านพี่สินเนาะ
เรียบร้อยแพ้ฮะ
เอาเหรอ
แพ้ยังหมดลูกฮะ
คิดแต่ข่าวทูฮัท โอเค คุณน่าจะสร้างบ้านของตัวเองบ้างแล้วนะ ผมสงสัยอย่างเดียวทำไมผม
ได้ครับ
private ไม่ได้ private อะ private พี่ลองทำดิ
เดี๋ยวผมหาที่ทำเลสร้างบ้านก่อนนะ
private ให้ game mode ได้นะ
ก็อยู่แล้ว
อันนี้ของปลอม ไม่งั้นมันต้องเปิดประตูได้สองข้าง เนี่ยใช้ไม่ได้
ได้แล้วตรงนี้เลยนี่เลย นี่กว้าง
เฮ้ย ต้องมีเขต
จะสร้างบ้านบนฟ้าหรือว่าไงดีวะ นี่ที่ไหนเนี่ยครับ
คุณตามผมมาครับ
นี่กำแพงเมืองอะไรเนี่ยฮะ
ตามผมมาครับ
ไหนอะฮะ
นี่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  ข้างล่างข้าง ล่าง
MC Delta T เหรอ T Delta T
OT นี่คืออะไรเหรอ
ฮะ
พี่ศิลป์เขาทำไว้ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยนะ
MC ลบทำ
ทำไมเอาสมการ ทำไมถึงเอาสมการวิทยาศาสตร์มาทำในเนี้ย
เฮ้ยไอ้นี่ใครทำวะ มานี่มานี่พี่การตามมานี่
คือผมสงสัยว่ามันเป็นสมการของเวลาคำนวณหาค่าความร้อนของวิทยาศาสตร์นะ
พี่การตามมา ข้างหลัง เฮ้ยไปไหน
เห็นคุณวิ่งว้าไปมาว้าไปมาผมเห็นแล้วตรงนี้ผมไปแล้วรอบนึง มันจะไปโผล่อีกสปาวหนึ่งผมเห็นแล้ว
นี่คุณใช้ลองใช้ลิฟต์นี่ยัง
ใช้ไม่เป็นฮะ
นี่ดูนะนี่นี่ ว้าว ลงไปเลย
อ๋อเออใช่กินยังไม่เสร็จนี่หว่าตอนนั้น
เปิดสิ สาทำให้สายลายก่อไว้ ไปไปไป ทำไมตูไปไม่ได้ฟะ มานี่นี่นี่ วามนี้ไปคัตทรี วางให้เหมือนเดิมด้วยนะ โอเความนี้ไปคัตทรีไปแล้วเหรอ ไปเลยยู ยัง นี่นี่ออกมา
เมื่อกี้ตอนหนีฮีโร่ไอผมก็มาที่นี่
ส่วนวัด นะอยู่ไหน ส่วนอันนี
เมื่อกี้ผมตอนผมหนีฮีโร่บายผมมาโผล่ตรงนี้แหละ
้จาก spawner ด้านบนนี่คือจุดรอกิจกรรม และนี่คือทางขึ้นกิจกรรมให้คนแห่เข้าไป เฮ้ยทำไมคุณอ๋อบินใช่ไหม แล้วก็กดปุ่ม ไปพลาดอันนี้ ไปเหอะกลับ ฝั่งไหนง่ายกว่ากันคิดออกไหม เอ้ยต้องตัดด้านล่างออก
ก็ไม่รู้เหมือนกันมันงอกขึ้นมานะฮะ
เออมันงอกมาต้องตัดมัน วิ่งชัวร์ เฮ้ยไป คุณมาอยู่บ้านเดียวกับผมมา
วันหนึ่งผมก็เดินมาถึงนี่แล้วให้ถอดใจได้ไง
ฟลายยังไงอะ ไม่เห็นได้เลย
นี่อะไรเนี่ย
เล่น ขี้โกง ขี้โกงอะ อีมันก็เห็นทางออกหมดดิ เข้าแล้วทุบเลสโตนนะ
เอ้ย
คุณเผลอไปทุบมันเลยไง
อะไรเนี่ย
เวลาคนอื่นเขาทุบอะเขาไม่ได้ทุบกันอย่างนั้นครับ เอา
Yes
อ๋อได้ที่หนึ่งใช่ไหมครับ ได้ที่หนึ่งใช่ไหม ได้ที่หนึ่งใช่ไหมครับคุณอะ
ได้ครับชนะที่หนึ่งได้ OP ฮะ
แจกไดมอนด์3กอง เอาไป เอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีก
อ๋อ
เอาอีก
ผมกลับบ้านนะผมไปสร้างบ้านแล้ว
เดี๋ยวผมจะปลด
อ้าวทำไมอ่ะ
มันขี้โกง นี่คือของที่พวกเราหาเองทั้งหมดนะครับ สร้างบ้านด้วย cobblestone ใช่ไหมล่ะ นี่คือของที่พวกเราหาเองทั้งหมดนะครับ นี่คือของที่พวกเราหาเองทั้งหมดนะครับ คุณอยู่ไหนอะน่ะ อุ้ย โอ้ย โกง
แล้วมาป่าอะไรไก่ตรงเนี้ยฮะ
ก็นี่ที่พอฟาร์ม
ผมจะสร้างเป็นแบบแนวปราสาทเก่าฮะ ผมจะสร้างแบบแนวคล้ายๆปราสาท
เยอะจริงเลยพวกนี้ มาทำไมอ่ะ มาทำไมฮะต้องใช้ลูกไก่ ยิงมันซะแล้ว เยอะไปปะเฮ้ย คิวมันใช่ไหม เฮ้ยคิวออลปะ
เออ
ทำไมผมใช้ไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้ขุดฮะ
อ๋อได้แล้ว คิวกับออลต้องติดกันเดี๋ยวขอลองแป๊บ เกี่ยง ตึ๊ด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 เฮ้ย มันจะรวยไม่ game mode สักนิดเลยนะ เหมือนใครเป็น
ก็ผมไม่ได้ game mode ครับผม GM ฮะ
ไอ GM เอ้ย
นะผมไม่ทับผมทับ GM ปลด อ้าวปลด OP ผมเลยเหรอ
<laughs> มันก็เป็นไม้ธรรมดาดิ ไปเอาบล็อก diamond มาจากไหนวะ เฮ้ย อ๋อ เป็น GM เดี๋ยวผมให้เป็นแค่ GM เอาปะล่ะ
ไม่เอาอ่ะ
ปรับ
อุ้ยเจ็บ แล้วผมจะทุบบล็อกยังไง
โอเค เดี๋ยวผมให้
ผมจะสร้างยังไงโอ้
OP T OPT ใครชื่อนี้วะ ได้ OP ยัง
ฮะ ยังเลย
อ้าวเหรอ ผมสาว OP คนชื่อ T OP The โอเค ไหนๆแล้วก็ถ่ายรายการไปแล้ว อันนี้เป็นบ้านผมด้วย
ก็ได้
เฮ้ย ทำโรงแรมดิ เนี่ยโรงแรม
นี่มันปราสาทฮะ
นี่โรงแรม
นี่ปราสาทฮะ
โรงแรมครับ
ปราสาทฮะ
โรงแรม
โรงแรมไว้สร้างอีกที่หนึ่งฮะนี่มันเหมาะกับการเป็นปราสาทฮะ
ผมจะเอาที่นี่เป็นโรงแรม
ก็ได้ครับ
โอเค 3 เตียงพอ
เฮ้ยใครยิง fireball มาวะ
เฮ้ย ไม่ใช่ผมครับ
ผมเห็น fireball อยู่ริบๆ
นะไหน เฮ้ย เออว่ะ ผมก็เห็น ใครยิงวะ มันค้างอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหม เอาเฮ้ย มันร่วงมาแล้ว แล้วก็ระเบิดเลย โอ้โห แค่ฝัดก่อน
เวลาเล่นเกมจริงมันก็ใช้อย่างนี้แหละ
Full load the
มันต้องฝัดโลด้วยดิ ฝัดโลเฉย
ฟอสโล ฟอสโล ฟอโล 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 พอแล้วโว้ย
พอแล้วมึงจะพิมพ์ทำไม
นี่ปิดให้บริการอยู่
เฮ้ยมันเหมือนมันไม่สมดุลกัน
ปิดให้บริการ พี่ใช้ World Guard เป็นปะ เอ้ย Protect Zone มันทำกันไงนะ
เป็น
หิน Protect มันใช้ไงกันนะฮะ
ก็ทับ PS on ไง
ไม่ใช่ ทำให้บล็อกเพชรกลายเป็นบล็อก Protect อะนะ
ทับ PS set
หรอ แค่นั้นหรอ
ไม่รู้มั่วเอา ก็ไปอ่านวิธีใช้สิฮะเอา
บล็อก Protect เหรอ
คุณลง plugin บล็อก protect ไว้ยังอะ
ยัง ผมไม่รู้ด้วยซ้ำ Protect มัน ไอ้นี่มันอะไรอะ เลยก็ไปก็ปก็เปย ดูดีลาวามันท่วมเลยอะ ผมพยายามปิดมันอะ โอ้โหยิ้มยิ้ม ไอ้นี่ปากใช่ปะ
ฮะ
เนี่ยปาก เฮ้ยทำไมมี skeleton อยู่ในนั้นสองตัววะ
ก็มืดไง
อะผมเห็นว่าสว่าง เออว่ะมันยังสว่างนะ ผมเห็นว่ามันสว่างอยู่เลยนะ มืดเหรอ
มันอาจจะมืดเกินไง
หรอ มี Enderman เป็นร้อยตัวอย่างเงี้ย หนีดีกว่าวะโอ้ชิบหาย ทำไมมันมี Enderman ข้างในด้วยล่ะพี่
ไม่รู้
ต้องใช้การเราแล้ว เดี๋ยวนะ อัลลอนลูกพ่อ สู้มันเลย ตีมันอีดีมาก เฮ้ย Enderman มันโหดอะ แต่ก็ยังชนะ เฮ้ย ได้ Ender Pearl ลุยเลย ชนะมันได้เลย ได้กระดูก เย้ Ender Pearl ในนี้จะต้องมีการ์ดอยู่สองตัว ที่ไม่ได้อะไรเลย Iron Golem จะจำศีลอยู่ในนี้ ผมจะปิดเซิร์ฟแล้วนะ save ด้วย slash save all
เทปออก
slash save all จะ save แล้วนะพี่ โอ้ ตอนนี้เราก็ slash save all จะปิดเซิร์ฟแล้วครับ
ปิดเลยฮะ
ตึง จบ
ร้อย